สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่อีกแล้วช่วงบ่าย มาตำส้มตำกินกันตำหมากหุ่งพริกแห้งตำปลาร้า ใส่ อันนี้ที่เราเตรียมไว้ มีเส้นมะละกอ มะเขือเทศมะนาวแล้วก็ มะเขือ ตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มือเพราะว่าล้างมือแล้ว มะเขือเปราะมะเขืออะไรนะ จักมะเขือหยังดอก เอิ้นบ่ถูก บีบมะนาวใส่ไป แต่แม่จะไม่เอาเปลือกใส่ด้วยนะทุกคนกลัวมันขม บีบเอาแต่น้ำ ไม่กินเปรี้ยวใส่นิดเดียว น้ำปลานิดนึง น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลาร้า ใส่หมดเลยเหลือหน่อยเดียว หมดละขวดนี้ ดีนะซื้อมาไว้อีก3 ขวดวันนั้นไป ลาวยวนมา ซื้อมาไว้อีก3 ขวด ไม่น่าเค็มนะเนี่ยอย่าเค็มนะเค็มแล้วตายเลย ไม่น่าเค็มเพราะว่ามันเป็นปลาร้าต้มสุก เราก็ใส่ นี่ลงไปเส้นมะละกอ ใส่ให้หมดเลย เบิดก็เบิดค่อยว่าทีหลัง ใส่ไปก่อน ตำ กลิ่นเป็นไง พุ่งสะเทือน กลิ่นมันแบบแซ่บเวอร์ ดูสีดิ บี้กินได้ปะ ลองอยากชิมดูไหมสักคำ
ไม่เอา
เอานะ แซ่บนะ บอกไว้ก่อน นิ่งๆ ลูก นิ่งๆ อ่ะ ให้ดูสี นี่จ้ะ ดูสีนะจ๊ะทุกคน แซ่บแซ่บ ชิมก่อน อันให้ลูกมาจับกล้องให้กันยากขนาดไหน สั่ง ใช้ยาก ชิมก่อน อร่อยแล้ว ไปตักใส่จาน แซ่บ อ่ะ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เครื่องมีขนมจีน แล้วก็มีก้านคะน้า เอ้ย <laughs> ก้านชะอม ใครไม่กินก้านชะอมก็อย่าดราม่านะ ห้ามมาม่านะ แม่กิน แซ่บ ลองเบิ่งเด้อ เฮาก็อยากกินอันแก่นะ กินเนี่ย กินอันอ่อนๆ นี่ นี่ช่วงนี้แค่เนี้ย กัดแล้วก็กิน เนี่ย ใจบ่ ไป แซ่บ อย่าหน้ามา อย่ามาม่า ดูก้าน มันเหลือเราก็กินได้ คนบ้านนอกก็จะกินกันได้ บางคนเขาก็กิน เนี่ย เหลือจากทำชะอมไข่ทอดเมื่อวาน เอาก้านไว้กินกับส้มตำ แซ่บ ลองไปกินเบิ่งเด้อ ไป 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 ไปกินกันเลยจ้า